เสาชิงช้า ท่าเรือไอคอนสยาม Morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไป เที่ยวกันในกรุงเทพมหานครนะคะ เราก็จะไปในแถวย่านเสาชิงช้า แล้วก็ย่านพระนครเนาะที่จะมีพวกวัดอะไรต่างๆ แล้วเราก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดีเลยแล้วกันอะจริงๆก็ยังไม่ได้นอนนะ คือเราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนจะทำอะไรดี เราก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าเราลองเที่ยวในกรุงเทพดูดีไหม เพราะว่าจากที่ผ่านๆมาเราก็จะชอบไปเที่ยวแบบต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แล้ว ด้วยความที่แบบว่าเราก็ยังไม่เคยทำแนวที่แบบ ท่องเที่ยวในกรุงเทพบ้างเนาะ คือเราอ่ะไม่ได้เป็นคนกรุงเทพนะคะ แต่ว่าเรามาทำงานที่กรุงเทพอ่ะค่อนข้างนานแล้ว คือส่วนใหญ่อ่ะเราจะไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวกรุงเทพสักเท่าไหร่ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถือโอกาสนี้ละกัน เพราะว่าเราเองก็ได้หยุดงาน4วันด้วย เลยแบบเอ้ย ถ้าเราไม่อยากไปต่างจังหวัดเนี่ยจะไปไหนดีนะ เอองั้นลองไปเที่ยวกรุงเทพกันดีไหมอะฮะก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำ vlog เที่ยวกรุงเทพในวันนี้นะคะ อ่ะ ซึ่งที่แรกที่วางแผนไว้นะ ก็จะไปหาอะไรกินก่อนแถวเสาชิงช้านะคะ หลังจากนั้นเราก็อาจจะไปเที่ยววัดแถวๆนั้น แล้วเราก็อยากจะลองไปเดินดูดอกไม้ที่ปากคลองตลาดนะคะ แล้วเราก็จะเดิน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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะ จริงๆ พวกวัดต่างๆในกรุงเทพอะเราไปบ่อยมากเลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่แบบว่าจะไปสักการะหรือว่าไปไหว้พระจริงจังสักทีวันนี้ก็ ถ้า ไม่เหนื่อยอะไรยังไงนะ เราก็จะไปไหว้พระรอบกรุงกัน และตอนนี้ก็ประมาณ 7:10 น.แล้ว เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปจอดไว้ที่ MRT ศูนย์สิริกิติ์ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางด้วย MRT ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราเข้าใจว่าถ้าคนมีรถในกรุงเทพอะไรเงี้ย มันหาที่จอดค่อนข้างยาก แล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะ อาจจะแบบชั่วโมงละ 20-50 อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็อยากจะ save cost ตรงนี้โดยการเอารถเนี่ยไปจอด MRT แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าเที่ยวละกัน อ่ะ ไปกันค่ะ เล่าความหายนะ ของเช้าวันจันทร์ในกรุงเทพ คือตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเอารถไปจอดที่ MRT ใช่ปะ ก็คือที่จอดเต็มค่ะไม่สามารถจอดได้แล้วอีกฝั่งหนึ่งของที่เป็นตรงข้ามศูนย์เศรษฐกิจตรงข้างซอยไผ่สิงโตนะก็เป็นที่จอดรถรายเดือนคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะไม่สามารถขับรถเข้าไปได้แต่เหมือนเขาว่าทำระบบใหม่อะไรเงี้ยเราก็นึกว่าเฮ้ยเขาเปิดให้คนทั่วไปจอดได้แล้วหรือเปล่าพอเราขับเข้าไปปุ๊บอ๋อที่จอดรายเดือนครับอะไรเงี้ยคือเราก็งงมากว่าแล้วทำไมมันถึงสามารถสแกน ไอ้บัตรจอดรถที่เป็นธรรมดาแบบนี้ได้นี่ เนี่ยลานจอดไผ่สิงโตซึ่ง แล้วลานก็คือที่จอดรถเยอะมากแต่เขาไม่ให้เราจอดเพราะเขาให้สิทธิ์คนจอดรายเดือนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ยังคงตั้งใจที่จะไปเที่ยวในกรุงเทพอยู่แต่ว่าความจำเป็นคือเราจะต้องเอารถเนี่ยกลับไปเก็บที่คอนโดนะคะแล้วก็อาจจะต้องใช้เป็นรถสาธารณะแบบ 100% เลยจริงๆ ก็ นี่แหละค่ะชีวิต มนุษย์ เงินเดือน middle class ในกรุงเทพ มีรถแต่ไม่มีที่จอดก็ทำอะไรไม่ได้นะ ทำใจนะ เอาเหอะรับชะตากรรม เดี๋ยวเราวางแผนท่องเที่ยวกันใหม่ กลับมาคอนโดเอารถเก็บแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางโดยใช้รถสาธารณะทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังจะ9 โมง โอเค ไปค่ะ ฉบับไม่มีรถส่วนตัว <laughs> เราก็ ลงรถคอนโดแล้วนะคะกำลังจะเดินไป BTS ก็ ถ้า MRT มีบัตรเครดิต ที่เป็นวีซ่าหรือ Mastercard ก็จะสามารถแตะ บัตรลงมาได้เลยนะ สะดวกมากไม่ต้องไปต่อแถวซื้อบัตรคิว หมดช่วง rush hour แล้ว เราก็ลงสถานีสามยอดนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ BTS 35 บาท แล้วก็ต่อ MRT อีก 33 บาทนะคะ เราจะต้องเดิน ไปแถวเสาชิงช้ากัน เราจะต้องเดินไป ทางออก3นี่ แล้วก็ นี่ร้านที่เราจะไปคือร้านนี้ มันก็จะอยู่ใกล้กับเสาชิงช้าใช่ปะ เอ๊ะแล้วสถานีอยู่ตรงไหน นี่ สถานีอยู่ตรงนี้เราก็จะต้องเดินไป ถึงร้านนี้ เราก็จะแวะไปไหว้พระที่วัดสุทัศน์ด้วย โอเค ถ้าวัดสุทัศน์ ออกทางออก3เดินไปประมาณ น่าจะประมาณโลนึงได้ไหม โอเค ไปกัน นี่ เขามี Google Map บอกด้วยว่าร้าน ย่านร้านเด็ด มนนมสดโกปิ เป็นครั้งแรกที่เดิน ออกมาเที่ยว ในช่วงเวลา 10 โมงนะคะ ปกติคือเป็นเวลานอนของเรานะ แต่หยุดยาวเนาะ ก็ ออกมาหาอะไรทำแล้วกัน นี่เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเสาชิงช้า ไปหาข้าวกินกันก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะ เดินมาสักพักเราก็เจอ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ว้าว แล้วเราก็ถึงร้านที่เราจะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะสั่งเป็นเซตนี้นะคะ ชุดไข่กระทะครบสูตร แล้วก็น้ำชามะนาว นี่ก็ราคา 158 บาท เขาก็มีชา มีอะไรอย่างงี้นะ เราก็จะสั่งชามะนาว
อะไรคะ
โต๊ะ9ค่ะ
โต๊ะ9อันนี้นะคะ
ใช่
รับเป็นอะไรคะ
เป็นไข่กระทะครบสูตรกับชามะนาวแก้วค่ะ
กระทะครบสูตรกับชามะนาวค่ะ
สามารถสแกนจ่ายได้ไหมคะ
233ค่ะ โต๊ะเบอร์9ลูกค้านั่งรอเลยนะคะ
เอาจริงก็คือคนเยอะมาก มะนาวสด คือร้านที่นี่พนักงานเสิร์ฟน้อยมากนะคะ เขาก็จะเป็น self-service ก็คือ ดูเมนูเอง เดินไปสั่งเอง จ่ายเงินเอง แล้วก็ไปรับอาหารเอง เขาก็จะคอยเรียกว่าโต๊ะอะไรเบอร์ไหน นี่ก็มีขนมปัง แล้วก็น่าจะเป็นกุนเชียงนะคะ ก็ไข่กระทะของเขา คนเยอะมาก อร่อย เราก็กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเข้าไปวัดสักหน่อย ก็จะเป็นวัด สุทัศน์ เห็นที่นี่เขามีแบบมาไหว้ถอนคำสาบานคู่รักอะไรอย่างเงี้ยด้วย
แล้วมันใส่ตัวซับไอโฟน8ใหม่
เอ๊ะต้องเดินไปทางไหนวะ ถ้าเป็นต่างชาติมีค่าเข้าด้วยนะคะ100 บาท คือจะบอกว่า ตั้งแต่ที่ไปเที่ยวฮ่องกงไต้หวันที่ไปมู ขอผู้ทั้งหลายแหละไม่สำเร็จผลนะคะ ตอนนี้ก็คือยังโสดเหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็ระยะเวลาในการโสดก็คือ8 ปีแล้ว หรือว่าฉันต้องมาถอนคำสาบานหรือเปล่า เต็งเต็งไม่ต้องตามฉันมานะ ให้ฉันได้เจอคนที่ดีเถอะ เดี๋ยวเราไปทำบุญก่อน
จะ สาย วัน สายพันธุ์ใหม่มา อันตรายปวดกระดูก
เอาเทียนมาจุดในน้ำ ก็คือ แผ่นบทสวดใหญ่มาก มีสีหน้านะ มีสีหน้า เราจะต้องสวดให้หมด ใช่ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลานานนิดนึง สี่หน้า เราก็ จะเข้าไปดูในโบสถ์กัน ถอดรองเท้าก่อน โอเค ไหว้พระอะไรแล้วเรียบร้อย ขออโหสิกรรมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรา ไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปากคลองตลาดกัน เราจะเรียก ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้านะคะมูฟมี่ แล้วก็ลองเช็คราคาละ ตกราคา23 บาทนะคะ รออีกประมาณ ไม่เกิน 12 นาทีนะคะ คือรถอยู่ตรงนี้ เรารออยู่ตรงนี้ อากาศร้อนมาก 40 เกือบ 40 องศา 38 องศา ขอบคุณค่ะ เราจะซื้อทานตะวัน นี้ช่อละ50 บาท มีเยอะมาก
นี่ตรงนี้8ข้างบน12 อ่ะโอเค
ค่ะ เดี๋ยวหนูโอน คือเราก็ได้ดอกไม้แล้วนะคะ เป็นซื้อเป็นช่อกุหลาบขาว ประมาณ20 ดอก อยู่ที่200 บาท ตกดอกละ10 บาท I can buy myself flower ไปหาคาเฟ่นั่งดีกว่า หิวน้ำ เอาโกโก้เย็นค่ะ
ได้ครับหวานปกตินะครับ
ปกติค่ะ
ครับรับขนมด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
เป็น70ครับ
พากินน้ำเรียบร้อยแล้ว ไปวัดโพธิ์กันต่อ พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในพระนครนะคะ หรือเรียกว่าพระพุทธไสยาสน์วัดโพธิ์เขาก็มีความยาวทั้งหมด 46 เมตร เขาก็จะบอกว่า นักท่องเที่ยวจะให้ความสนใจเยี่ยมชมมากที่สุด ในวัดโพธิ์เลยก็คือพระวิหารพระพุทธไสยาสน์นะคะ หรือว่าวัดพระวิหารพระนอนนะ ซึ่งก็เป็นประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ปางพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ มีอายุ 180 กว่าปีแล้วนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 เมื่อครั้งโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดโพธิ์นะ เขาก็ช่วงนั้นเนี่ยพระนครยังไม่มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐาน ก็เลยมีการสร้างพระพุทธไสยาสน์ขึ้นไว้บริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดโพธิ์ แล้วก็สร้างวิหารหลังใหญ่สวมนะคะ องค์พระพุทธรูปเนี่ยมีความยาว ตั้งแต่พระบาทถึงพระรัศมี ก็คือ 46 เมตร เนาะ ก็ถือว่าเป็นองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในพระนครสมัยนั้น ถามว่ารู้ได้ไง ฉันอ่านมันให้ฟังจ้ะ เขาก็มีประวัติ ที่ยาวนาน นี่เขาก็ยังบอกอีกว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่1นะคะ ก็คือที่นี่ต้องถอดรองเท้านะแล้วเราก็ต้องมาหยิบถุงรองเท้ากัน เราไปต่อ วัดอรุณกันนะคะ ซึ่งจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไป แดดร้อนมากแก นั่งเรือข้ามฟากมาแล้วจ้ะ ใดๆก็คือร้อนไม่ไหวขอกางร่มก่อน รู้สึกหิวน้ำอีกแล้วอะ วัดอรุณหรือวัดแจ้ง รับแดดแจ้งมากแจ้งจริงๆ แจ้งจนตื่นรู้เลยทันที เพราะแดด เรานั่งรอเรือนะคะเรือธงสีทองไปลงสาทร25 บาท จริงๆมันมีเรือไฟฟ้าด้วย
ท่าเรือต่อไป ราชินี
ท่าเรือไอคอนสยาม คนลงไปหมดแล้ว เรือธงสีทองก็จะสิ้นสุดที่ท่าเรือสาทรนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่ง BTS กลับไปลง อ่อนนุชเหมือนเดิม และนี่ก็คือทริปท่องเที่ยว One Day Vlog ของเราในกรุงเทพมหานครนะคะ จากที่เราคิดว่าเราจะขับรถมานะ ก็ไม่เป็นอย่างที่คาดฝันก็อย่างนี้แหละ ชีวิตดีๆที่ลงตัว พออยู่กรุงเทพมานานเราก็จะรู้สึกได้ว่าเราโหยหาธรรมชาติมากกว่าการอยู่ในเมืองนะ แต่ก็ไม่เป็นไร การได้นั่งเรือเที่ยวก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ อีกแบบหนึ่ง แล้วก็ได้ลองไปเดินวัดเดินอะไรเงี้ย ต้องขอตัวกลับไปนอนก่อน เพราะว่าเราเป็นคนทำงานกลางคืนนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไร ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปนะ เราว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ และนี่ก็ดอกไม้ที่เราซื้อมาสวยมากเลย บ๊ายบาย